ท่องเที่ยวกันมาทั้งวันนะครับ แต่ตอนนี้ผมพามาชมไฮไลท์ของการท่องเที่ยวสิงคโปร์ก่อนที่จะส่งทุกคนเข้านอน และรับรองว่าต้องหลับฝันดีแน่นอนครับ กับการแสดงน้ำพุดนตรีที่สวยงามตระการตาและอลังการมากๆครับ เอาละครับ และตอนนี้เราก็พาคณะของกิฟฟารีนนะครับมาเตรียมตัวดูโชว์พิเศษในเกาะเซนโตซาซึ่งถือได้ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ นั่นก็คือ Song of the Sea เป็นน้ำพุเริงระบำนะครับ น้ำพุเริงระบำนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการแสดงที่ประกอบไปด้วยแสงสีเสียงเป็นสื่อผสมผสานนะครับ แล้วก็มีนักแสดงชาวสิงคโปร์เนี่ยแสดงให้เห็นถึงประวัติความเป็นมาและวัฒนธรรมของเกาะสิงคโปร์กันด้วย การแสดงชุดนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยว แล้วก็เป็นที่ประทับใจของชาวกิฟฟารีนทุกๆคนนะครับ และนี่คือไฮไลท์ที่เด็ดที่สุดในเกาะเซนโตซาในค่ำคืนนี้ครับ การแสดงน้ำพุดนตรีเป็นการแสดงสุดอลังการที่รับรองว่าใครได้มาชมจะต้องประทับใจตลอดการแสดงมีความยาวถึง สี่สิบห้า นาทีครับ เป็นการใช้น้ำพุประกอบดนตรี แสงสี เสียงร้องของนักแสดง รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ ผสมผสานกัน จนทำให้ออกมาเป็นภาพ เป็นเรื่องราว โดยใช้สายน้ำพุเป็นฉากหลัง เป็นการแสดงที่มีชื่อเสียงคู่กับเกาะเซนโตซาเลยครับ ท่องเที่ยวสิงคโปร์วันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่ประทับใจผมมากครับ โดยเฉพาะฉากส่งท้ายก่อนนอนฉากนี้
Me!
It's me, it's me, you're not the one, it's me.
It's me.
It's me, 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 not you, he seeks, it's me.
It's me, it's me, don't kid yourself, it's me. It's me, me,
Me, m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 e,
It's me, it's me, you're not the one, it's me.
Not you, he seeks, it's me. Hello, Oscar.
Hello, Lee.
Who are you? And how do you know my name?
I'm Oscar. Bye-bye, Lee. Bye-bye, everybody. We hope to see you soon. And remember, you did it.
น่าเสียดายมาก ๆ เลยนะครับ วันนี้เวลาของ Gift on Tour หมดลงแล้วครับ ครั้งหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนของสิงคโปร์อีกบ้าง ต้องติดตามกันครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ